Good morning ครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่ง Happy Birthday นะครับ มาให้ภรรยาผมนะปุ้ย ขอบคุณทุกคนแล้ว วันนี้นะครับก็อยากมาพูดเรื่องความเหมาะสมหน่อย คืออาจจะได้ตามข่าวกันนะครับ เมื่อวานนะครับ มีข่าวออกมานะไอ้นั่นจริงหรือไม่จริง ผมยังไม่แน่ใจนะ แต่ก็มีข่าวที่ไหลออกมาจากสภานะครับ เกี่ยวกับเสี่ยโป้ใช่ไหมปุ้ย เสี่ยโป้นะ ก่อนเลยนะครับ ผมต้องขอออกเลยออกบอกเลยนะครับ ผมไม่รู้จักเสี่ยโป้เลยนะ แต่รู้จักอะไรอะข่าวของเขาอะนะครับ ว่าเขาทำงานอะไรเป็นคนยังไงในการที่ดำเนินชีวิตนะ ส่วนตัวผมไม่รู้จัก งั้นผมจะไม่บอกว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะทุกคนที่ไม่ชอบเขาก็มีหลายคนที่คงชอบเขา แต่ดูจากประวัติเขาเนี่ย มันกลับมาคำถามเดียวที่ผมถามรัฐบาล อันนี้มาตลอด คือความเหมาะสม ความที่จะไม่ทำอะไรที่สุดท้ายเราให้คนไทยเนี่ย รู้สึกแย่ทำให้ภาพพจน์นะครับ ของประเทศชาติเราดูแย่นะทำให้คนไทยเนี่ยรู้สึกว่า โอ้โห รัฐบาลนี้ทำอะไรก็ได้ไม่ต้องสนใจความรู้สึกของคนไทยเลยนะเรื่องใหญ่ๆเหรอครับ ตั้งแต่นาฬิกาแล้วนะท่านประวิตรนะครับ ชอบใส่นาฬิกาสวยนาฬิกาแพงไม่มีใครติ แต่มองเห็นกันไหมครับว่าความไม่เหมาะสมอะในการที่คุณเป็นข้าราชการอะรับเงินเดือนจากภาษีประชาชนอะแล้วคุณก็ไปมีนาฬิการาคาเรือนละล้านสองล้าน มันทำให้คนไทยเสียใจอะว่าโอ้โหมันเล่นกันอย่างนี้ได้เลยเหรอ และยิ่งออกมาอธิบายว่าไปยืมเพื่อนมา มันก็ขยี้จิตใจคนไทยอยู่ดีอะว่า จริงเหรอ เพียงไปยืมมาเหรอ หรือสุดท้ายแล้วเพื่อนให้ เพราะเพื่อนคนนี้อยากได้ผลประโยชน์จากความใหญ่ของบิ๊กป้อม อันนี้ครับมันขยี้น้ำใจคนไทยตรงไหน ในการที่มองว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยโง่ พูดอะไร เราก็จะเชื่อไปหมด เราก็จะเชื่องไปหมดนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องตำรวจนะนะปลดคดีคุณบอสนะ บอกว่าวันหนึ่งขับรถเร็วอีกวันหนึ่งขับรถไม่เร็ว แล้วสุดท้ายแล้วก็มี ผู้ใหญ่นะครับหลายคน ที่เอียงไปกับรัฐบาลนี้นะ ช่วยให้บอสเนี่ยหลุด จับจุดได้ไหมครับว่ามันขยี้น้ำใจคนไทยยังไงมันเหมาะสมไหม ที่ปล่อยให้ คุณบอสเนี่ย หลุดมาเจ็ดปีแล้วแปดปีแล้ว แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือให้หลุดเลย จนคนไทยต้องออกมารุกกัน ทางโซเชียลมีเดียทางนู้นทางนี้ นะ จนต้องมีคณะกรรมการถูกตั้งขึ้นมา ด้วยคุณคนท่านนายกเองนะ <coughs> และคณะกรรมการนี้ก็บอกเลยว่ามีการโกงกิน มีการทุจริตของตำรวจกับอัยการ แต่ยังไงครับ รายงานนี้ก็คง นอนหลับนะครับ ไปกับสิ่งที่ไม่เหมาะสมของประเทศชาติไม่รู้อีกกี่เรื่อง ผมอยากเห็นจริงๆนะครับว่าถ้า รัฐบาลนี้เขาไม่อยากขยี้น้ำใจคนไทยไปมากกว่านี้หรือคิดว่าเราโง่หรือเราเชื่องเนี่ย รายงานจากคณะกรรมการของท่านนายกเนี่ยออกมาแล้ว นะ นะครับ ว่า มีการทุจริต มีการ ผิดในคดีบอสผมอยากถามคำเดียว จะดึงคนสักคนหนึ่งไหมที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ขึ้นศาลเข้าคุก แล้วก็ให้คนไทยเห็นว่าเออนะสิ่งที่เหมาะสมคือ ใครทำผิดก็ผิด ไม่ใช่ว่า พวกคุณผิดตลอดพวกฉันถูกตลอด หรือจะเป็นเรื่องเรือดำน้ำ นะครับ ถ้าฟัง Facebook ผมดีๆนะเพราะหลายคนก็มาติต่อว่าผมว่าผมมีแต่ด่ามีแต่ว่า ฟังเรื่องเรือดำน้ำผมดีๆครับผมไม่ได้ติผมไม่ได้ว่าว่าจะซื้อ อยากซื้อก็ซื้อนะทหารควรจะมีอุปกรณ์ใหม่ผมไม่เถียง แต่เมื่อกลับมาคำว่าเหมาะสม มันเหมาะสมที่จะซื้อในภาวะนี้ไหม ที่คนไทยไม่มีกินกันแล้วอ่ะ ที่คนไทยตกงานกัน ที่ร้านค้าเจ๊ง ที่นักท่องเที่ยวไม่กลับมา ที่อดอยากกันแต่เอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำ สองหมื่น กว่าล้าน ในภาวะโควิด สิบเก้า เอาเงิน สองหมื่น กว่าล้านไปซื้อเรือดำน้ำแต่ ให้กระทรวงสาธารณสุขเพียง หนึ่งพัน ล้านคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ไปซื้อเรือดำน้ำเนี่ย ให้ไปกับกระทรวงสาธารณสุขให้ไปหาวัคซีนให้กับคนไทย เหมาะสมไหม ถ้ากลับทางกันล่ะเอาเงิน สองหมื่น ล้านไปให้กระทรวงสาธารณสุข หาวัคซีน ในการใช้สมุนไพรดีอาทิฟ้าทลายโจร แล้วเกิดหาขึ้นมาได้เพราะกระทรวงสาธารณสุขเราหมอเราเก่ง ไอ้เงิน สองหมื่น ล้านเนี่ยจะกลายเป็นเงินเป็นแสนล้านไหม เพราะเราก็เอาวัคซีนเนี้ยไปขายให้กับประเทศอื่นได้ หรือถ้าไม่ขายประเทศอื่นเลยนะอย่างน้อยเศรษฐกิจไทยก็จะกลับมา เพราะมีวัคซีนเรื่องโควิด สิบเก้า แต่ไม่ครับ เราเงิน สองหมื่น ล้านไปซื้อเรือดำน้ำ เราเพียงให้กระทรวงสาธารณสุขพันล้านเพื่อไปหาวัคซีน ที่สุดท้ายแล้วช่วยชีวิตคนไทยเป็นล้านล้านคนนะ หรืออาจจะเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศชาติเลยก็ได้ เหมาะสมไหม ครับเหมาะสมไหม ที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาทวงบุญคุณ เราบอกคนไทยทุกคนเลยว่า ไม่เห็นว่าผมทำดีเหรอ ไม่ติครับท่านนายก ผมพูดแฟร์ๆนะ วันนั้นผมก็ปรึกษากับปุ้ยว่าเออนะมีอะไรบ้างที่รัฐบาลนี้ที่ปุ้ยมองว่าทำดี ปุ้ยเขาพูดออกมาแล้วว่าอย่างน้อยมันดูเหมือนกับมีระเบียบขึ้นนะเราไปพัทยาเราไปภูเก็ตนะคนขายของบนถนน เมืองก็ดูสะอาดขึ้น แน่นอนความสงบมันก็เกิดขึ้นเพราะทุกคนกลัวหมด นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย นะ สิ่งดีเนี่ยคนที่เขาเก่งอะนะท่านหรือคนที่เขาทำดีเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องทวงบุญคุณ คนเขาจะรู้เองอะว่าคุณทำอะไรดี นะครับแต่สิ่งที่มันเลวที่สุดเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยก็คือสิ่งที่ไม่รักษาน้ำใจ ประชาชนเลย คนที่ ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลโดนจับ คนที่ อยู่ฝ่ายรัฐบาลเราพูดหมิ่นประมาทฟ้าหญิงอุบลรัตน์ไม่โดนอะไรเลย นะครับ ช่องทีวี นะครับ ที่เข้าข้างรัฐบาลนี้อย่างเดียว ได้งบจากรัฐบาลเป็นร้อยร้อยล้านอันนี้ผมรู้ดีครับ เพื่ออะไรเพื่อเป็นกระบอกเสียง ของรัฐบาล ช่องที่ไม่เห็นด้วยอย่าง Voice ที วี โดนปิด พรรคที่มีคนเลือกเป็นล้านล้านคน นะครับถูกยุบ แต่พรรคเล็กๆที่คนเลือกน้อยมาก ได้มาเป็นสสในสภา เหมาะสม กับรักษาน้ำใจของประชาชน ผมตกใจนะครับมีสสคนหนึ่งวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยออกมาพูดว่า ไม่จำเป็น ที่ต้องยุติเรื่องเรือดำน้ำ เราไม่ควรจะสนใจความรู้สึกของประชาชน เราควรจะสนใจ กฎหมายหรือสิ่งที่ถูกต้อง ว้าวสสคนนี้นะครับ ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยแหละครับคือกฎหมายของประเทศชาติ แต่สสในรัฐบาล ท่านนายกเองรองนายกทุกคน พรรค ร่วม นะครับรัฐบาล ไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนเลยเป็นล้านล้านคน ถูกทอมพูดอย่างนั้นทางเดียวก็ไม่ได้ มีคนรัก ประยุทธ์ก็เป็นล้าน มีคนรักรัฐบาลนี้ ก็เป็นล้านผมไม่เถียงครับ แต่มันชัดเจนมากว่าคนที่รักเนี่ยตอนนี้มันเป็นเริ่มเสียงน้อยแล้ว ถ้าเลือกตั้งใหม่เนี่ยโดยที่กฎเกณฑ์ชัดเจนนะผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ นะครับ ว่ารัฐบาลนี้จะกลับมาได้ แต่เหมือนกันนะเพื่อเตือนพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้นะจะเป็นภูมิใจไทยจะเป็นประชาธิปัตย์นะ ถ้าพรรคของคุณทั้งสองคน ไม่เริ่ม แสดงความให้ประชาชนเห็น ว่าคุณเข้าใจความรู้สึกของคนไทย ว่าตอนนี้หัวใจเราถูกขยี้แค่ไหนจากอำนาจ เลือกตั้งคราวใหม่เนี่ยพวกคุณก็จะไม่ได้ด้วยนะงั้นยังกลับลำได้ ผมไม่ได้บอกเขาต้องล้มรัฐบาล แต่อย่างน้อยควรจะโชว์เคสให้คนไทยเห็น ว่านึกถึง น้ำใจของคนที่ตกงาน น้ำใจของคนที่ไม่มีกิน น้ำใจของเยาวชนที่ออกไปสู้เพื่ออนาคตของตัวเอง เห็นกันไหมครับภูมิใจไทยเห็นกันไหมครับประชาธิปัตย์ แต่สำคัญที่สุดนะครับคนที่ควรจะเห็นที่สุดเนี่ยก็คือพระท่านนายก ประยุทธ์จันทร์โอชา อย่านึกครับท่านผมผ่านเรื่องนี้มาเยอะ ผู้นำเนี่ยแปลกอย่าง เวลาขึ้นบนหิ้งแล้วเนี่ย จะมีแต่คนที่ชม จะมีแต่คนที่เลียตูด จะมีแต่คนที่บอกว่าท่านไม่ได้ผิด มันเป็นศัตรูทั้งนั้นที่มาทำร้ายท่าน มันเป็นคนที่ไม่หวังดีกับท่าน มันเป็นคนที่อยากชิงอำนาจจากท่านงั้นท่านอย่าไปฟังเราทำถูกแล้วประชาชนรักเรา เพราะถ้าประชาชนไม่รักเราเนี่ยเราจะเป็นนายกได้ยังไง อย่าเข้าใจผิดครับท่านนายก ผมไม่เถียงว่ามีประชาชนบางกลุ่มที่รักท่าน แต่ถ้าดูตามโซเชียลมีเดียถ้าดูจากความรู้สึกคนคน จะเป็นเรื่องเรือดำน้ำเรื่องบอส เรื่องน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ไม่มีข่าวออกมาเลยว่าคนไทยลำบากกันแค่ไหน ความรักพวกนี้มันอะไรฉาบเฉียวแบบปุ้ย ฉาบฉวยครับ คนที่อันตรายที่สุดสำหรับท่านประยุทธ์เนี่ยคือคนรอบข้าง ที่เชิดท่านขึ้นมาโดยที่ไม่บอกความจริง งั้นผมขออนุญาตบอกความจริงของท่านนายกนะครับ กับท่านนายกนะครับ เอาอีกทีนะ ผมไม่มีเจตนา ที่จะหวังร้ายกับคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเลยแล้วผมก็หวังว่าคนที่ดูเนี่ยจะเข้าใจผมไม่เคยมีเจตนาร้ายนะ ผมมีแต่เตือนว่าเฮ้ยความรอดของคุณประยุทธ์เนี่ยคือความรอดของประเทศชาตินะหรือความลงถ้าไม่รอดแล้วเนี่ยก็คือความรอดของประเทศชาติแต่เมื่อยังไงท่านประยุทธ์ยังอยู่อยู่เนี่ยท่านไม่ต้องฟังหน่อยครับว่า วันนี้ทำอะไรให้มันเหมาะสมหน่อย เหมาะสมหน่อย ลองดูสิครับ นำพวกที่คณะกรรมการของท่านเองนะบอกว่ามีทุจริต มีการโกงกินเกี่ยวกับเรื่องบอสขึ้นศาลเข้าคุกให้ได้ มันชัดเจนมากว่าตำรวจผู้ใหญ่คนไหน เข้าไปใช้อำนาจเพื่อจะให้คดีนี้ลดลงมา มันชัดเจนมากครับเรื่องเรือดำน้ำเนี่ย ท่านไม่อยากหยุดซื้อเหรอไม่เป็นไร แต่ทำเหมือนด็อกเตอร์มหาเตียที่มาเลได้มาผู้นำที่ดีอ่ะที่วันนี้เขายังเป็นอมตะอยู่อ่ะ นะครับ เขากลับไปเจรจากับเมืองจีนบอกว่าเฮ้ย ผ่อนคลายเรื่องจ่ายเงินก่อนได้ไหม นะอาทิตย์ สามพัน ล้านเนี่ยอย่าเพิ่งจ่าย ไปจ่ายปีหน้าอีกสองปีเวลาโควิดหายก็ได้ แล้ว สามพัน ล้านเนี่ยมาให้กระทรวงสาธารณสุขเพิ่มจากพันล้านเพื่อจะไปหาวัคซีนเพื่อโควิดให้พวกเรา การเจรจาไม่ได้หมายความว่ากดยกเลิกนะ ถ้าจีนเป็นเพื่อนเราจริงและมีหลายคนบอกนะว่า <coughs> เราต้องให้จีนเป็นเพื่อนเรา ก็ไปเทสดูสิครับว่าเขาเป็นเพื่อนเราจริงหรือเปล่า ในการกระทำของเขา สาม สสรอบข้างท่านเอง นะบางคน นะ ที่มันชัดเจนมากว่ามันไม่เหมาะสม ปากนี่ยิ่งกว่า นะเครื่องยิ่งกว่างูพิษอีกอะ หรือชัดเจนว่าทำอะไรผิดนะครับ ท่านช่วยกรุณาช่วยบอกสองคนสามคนพวกนี้ได้ไหมว่า เงียบๆหน่อย ไม่ต้องออกมาโชว์ให้สังคมเขายิ่งเจ็บใจอะ ว่านี่คือ คุณภาพของสสที่อยู่รอบข้างท่าน หรือท่านจะเรียกใครเข้าไปมีที่ปรึกษายังไง นะครับผมเข้าใจเรื่องเสี่ยโป้เนี่ยนะ บายโดยผมเชื่อว่าเสี่ยโป้คงเป็นคนที่น่ารักนะพอดูจาก การที่เขาออกข่าวเลยก็ดูตลกดี แต่ผมมาถามคำถามนี้เหมาะสมไหมแค่นั้นเนี่ย เหมาะสมไหมทุกคนมีสิทธิ์หมดคุณทอมทุกคนเปลี่ยนชีวิตได้ไม่เถียง แต่ว่ากลับมาความว่าเหมาะสมไหม นะครับถ้าคนนี้ได้เป็นถึงระดับที่ปรึกษา มีคนหนึ่งนะเขาเขียนคอมเมนต์กลับมาว่าโอ้ยไอ้ทอมมันไม่ได้ช้า นะเพราะเขาไม่เลือกมันให้เป็นที่ปรึกษามั่ง ผมไม่ได้อิจฉาหรอกครับ แล้วบายเลยนะเขาไม่มีทางเลือกคนอย่างผมเลย เพราะว่าอะไรผมพูดความจริง ผมไม่อวย ชมผมก็ชมด่าผมก็ด่า นี่เป็นสิ่งที่รัฐบาลนี้ไม่ต้องการมากที่สุดคือคนที่พูดความจริง แต่ได้เตือนใจให้ท่านนายกนะครับ มันถึงเวลามั่งแล้วครับท่านที่ท่านต้องรอบมีคนรอบข้างท่านที่พูดความจริงให้ท่านฟัง ก่อนที่ท่านเนี่ย นะครับจะตามรอยประวัติศาสตร์ ของจอมพลป ของจอมพลสฤษดิ์ ของจอมพลถนอม ของนายพลสุจินดา ของทักษิณชินวัตร ของยิ่งลักษณ์ชินวัตร เหมือนกันทุกคนครับ ถึงเวลาแล้ว ประเทศชาติลุกขึ้นมา เพราะมันจะมีเฟื่องอันสุดท้าย เฟื่องใช่ไหมปุ้ย เฟืองสุดท้าย ที่มันจะขยี้ขยำน้ำใจคนไทยเนี่ย จนมันรับไม่ได้กันจริงๆ อย่าเป็นอย่างนั้นครับท่าน นะก็ฝากกันหน่อยนะครับ ผมขอพูดอย่างเดียวความเหมาะ สม กับการที่เป็นผู้นำประเทศชาติ คือการที่ จับชีพจรของคนไทยให้ชัดเจน วันนี้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ความรู้สึกของคนคือง่ายมาก เมื่อไหร่ เศรษฐกิจจะฟื้นสักที เมื่อไหร่ เรื่องโควิดเราจะคุมได้อย่างแท้จริงสักที เมื่อไหร่นักท่องเที่ยวจะกลับมาได้ มีนโยบายชัดเจนให้กลับมาแล้วแต่มีความปลอดภัยให้คนไทย เมื่อไหร่เยาวชน นะครับ ที่เขามีปากมีเสียงที่อยากคุมอนาคตของเขาเอง เราจะฟัง เมื่อไหร่เราจะเลิกใช้กฎหมาย ที่ขู่ นะครับ ที่ระงับที่ปิดปาก คนที่เขามีความคิดเห็น แต่ก็กลับกันนะ ผมก็ฝากคนไทยอย่างนะ เมื่อไหร่พวกเราที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลนี้ จะหยุดหยาบคาย จะหยุดแสดงออก ด้วยพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับวัฒนธรรมหรือสังคมไทย ถ้าทุกคนเข้าใจกันแค่นี้ครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีคำว่าเหมาะสม แต่คำว่าเหมาะสมตอนนี้มันไม่มีแล้วในประเทศชาติ กูใหญ่มึงเล็ก คุณต้องฟังเรา เพราะเราคือรัฐบาล คุณต้องฟังเราเพราะเรามีอาวุธ คุณต้องฟังเราเพราะเรามีกฎหมาย ประเทศชาติไม่รอดครับ รัฐบาลนี้ทำทุกอย่างไม่ได้ครับ อย่านึกว่าคนไทยเชื่อง อย่านึกว่า มันเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ แน่นอน อำนาจที่คุณประยุทธ์มีที่สุดวันนี้คืออำนาจการขู่ คนเขากลัว ผมก็กลัว ผมก็ระแวง คนถามผมหลายคนว่า คุณทอมไม่กลัวไม่อะไรมั่งเหรอ กลัว แต่ผมก็จะไม่อยู่เฉยๆ แล้วก็ไม่แสดงออก หลายคนก็ถามทำไมคุณทอมไม่ขึ้นเวที ผมว่าการที่ผมพูด Facebook ทุกวันเนี่ย เตือนสติเนี่ย ก็เป็นวิธีขึ้นเวทีของผมชนิดหนึ่ง เพราะก็มีดูคนดูเป็นแสนๆ ไม่ต้องเป็นต้องเห็นด้วยกับผมนะ แต่ผมฝากคำถามเดียวก่อนที่เราจะจบกันเช้านี้นะครับ รู้สึกกันยังไง รู้สึกเจ็บใจไหม รู้สึกเสียใจไหม กับการที่รัฐบาลเนี่ยเขาดูเหมือนกับว่าเขาไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนเลย ผมฝากไปให้สสที่ออกมาการแถลงข่าวเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำเนี่ย คุณต้องเป็นห่วงความรู้สึกของประชาชนครับเพราะคุณคือคนรับใช้ของประชาชน ลองวาดภาพดูสิ ถ้าคนที่บ้านคุณคนขับรถคุณ คนที่เลี้ยงลูกคน วันหนึ่งเขาบอกว่าฉันไม่สนใจเลยว่าเจ้านายจะคิดยังไง ลูกน้องคุณบอกเลยฉันไม่สนใจเจ้านายจะคิดยังไงฉันจะทำสิ่งที่ฉันอยากทำ คุณรับได้ไหม ก็เหมือนกัน เราจ้างนักการเมืองพวกนี้นะครับ เขาไม่ได้เป็นก๊อดลงมาจากสวรรค์นะเพื่อมาคุมพวกเรา เราเลือกเขาเราจ่ายเงินเดือนเขา ก็เหมือนกับเราจ่ายเงินเดือนให้พนักงานเราเราจ่ายเงินเดือนให้กับแม่บ้านเรา เราจ่ายเงินเดือนให้กับยามหน้าบ้านเรา ลองคิดกลับดูสิ ว่าถ้าคนพวกนี้กลางกับเราทำอะไรก็ได้ อยากเอาใครมาอยู่ในบ้านก็ได้ นะ อยากทำนู่นทำนี่ก็ได้เราจะเสียใจไหม เราจะอยู่เฉยไหม วันนี้คนที่เราจ้างให้มันเป็นผู้บริหารประเทศชาติเนี่ยเขาทำสิ่งนั้นอยู่ เขาไม่สนใจ เขาเอาใครมาอยู่ในบ้านเขาก็ได้ เขาจะซื้ออะไรก็ได้เขาจะผลาญเงินพวกเราเท่าไหร่ก็ได้ นะลองวาดภาพดูสิถ้าแม่บ้านคุณนะอยู่ดีๆนะเอาเงินคุณนะไปซื้ออาหารสเต็กดีๆกิน ล็อบสเตอร์ดีๆกิน นะ ของดีๆกินซื้อเสื้อผ้าใหม่ทุกวัน คุณจะมอง คนที่ทำงานให้คุณเป็นยังไง วันนี้นะครับคนที่ทำงานให้คุณทำงานให้ผมทำงานให้พวกเรา เขาไม่สนใจความรู้สึกของเราเลย อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมรับไม่ได้ที่สุด ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรตินะในการมาดู Facebook ของผมนะครับแล้วขอบคุณจริงๆนะเวลาผมไปไหนจะมีคนเข้ามาทักนะ แล้วก็บอกว่าได้ดูคุณทอมนะ หลายคนก็เดินเข้ามานะว่าไม่ได้เห็นด้วยกับคุณทอมนะก็มานั่งเจรจากัน ผมยินดีต้อนรับความทักความทายของทุกคน มีใครโทรมาผมรับโทรศัพท์ตลอดนะครับ การที่เราได้คุยกันได้เจรจากันไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกัน นี่แหละครับ คือสิ่งที่ถูกต้องในการเป็นคนไทยสวัสดีครับ